แต่มันมีคำบางคำที่บางคนบอกว่าเฮ้ยเด็กบางคนเก่งแล้วเหลิงเก่งแล้วแบบเฮ้ยเล่นกล้าเล่นจนแบบลืมแท็กติกของโค้ชครับในมุมพี่โก้อยากจะฝากบอกอะไรถึงน้องๆเหล่านี้หน่อยไหมครับเพราะเดี๋ยวน้องๆคงต้องขึ้นมาเป็นกำลังหลักของทีมชาติในอนาคตจะได้เดินให้มันถูกเส้นทางครับผม
จริงๆผมจะพูดตลอดนะครับนะเพราะสิ่งที่ผมพูดเนี่ยโอเคแหละผมพูดด้วยความในความที่ผมเจอมาทุกรูปแบบแล้วกัน นะครับอย่างสมัยเนี้ยนะครับโลกโซเชียลมันแรง โลกโซเชียลเนี่ยมันมีทั้งดีและไม่ดี นะครับถ้าเราใช้มันเป็นนะครับมันก็ต่อยอดให้เราไปสู่อนาคตได้แต่ถ้าเราใช้มันไม่เป็นเนี่ยมันอาจจะทำให้เราหมดอนาคตได้เหมือนกัน นะครับน้องๆที่มีความสามารถนะครับที่มีศักยภาพ ที่เริ่มมีชื่อเสียงที่เริ่มมีคนรู้จักที่เริ่มมีเงินเดือนที่มากขึ้นที่เยอะขึ้น ความอีโก้นะครับความกระหายความหลงเหลิงหลงระเริงในทุกอย่างเนี่ยมันอาจจะหายไปนะครับอยากจะบอกว่าสิ่งที่พี่พูดเนี่ยพี่ผ่านมาหมดแล้ว ถ้าเมื่อไหร่เราหลงระเริงนะครับเราลืมทุกอย่างที่เราสร้างมาเราลืมอนาคตที่เราหวังไว้เนี่ยนะครับผมบอกเลยว่ามันจบ นะครับนักฟุตบอลสมัยนี้อย่างที่บอกโลกโซเชียลมันแรง อบายมุขเยอะ การพนันสำคัญที่สุดตอนนี้คือการพนันนี่มันเป็นสิ่งที่ทำลายอนาคตของทุกๆคนไม่ว่าจะเป็นนักกีฬาหรือว่านักเรียนก็แล้วแต่ตอนนี้มันเยอะมากบุหรี่ไฟฟ้า นะครับบุหรี่เนี่ยมันทำให้ทุกคนเนี่ยมันไปไม่สุด อันนี้คือผมไม่ได้ว่านะครับบางทีก็อาจจะมีหลายๆคนที่อาจจะมองไม่เหมือนผมแหละแต่ด้วยความที่ผมว่าเป็นคนที่ไม่สูบบุหรี่ก็เลยมองว่านักกีฬาที่ดีเนี่ยนะครับปอดมันต้องดี นะครับนักฟุตบอลเหมือนกันนะครับก็อยากจะบอกถ้าคุณเก่ง คุณไปถึงจุดสูงสุดที่คุณหวังไว้เมื่อไหร่คุณอยากจะทำอะไรคุณก็ทำได้คุณอยากจะดูบุหรี่คุณอยากทำอะไรคุณเที่ยวได้เลยถ้าคุณประสบความสำเร็จแล้วนะแต่ตอนนี้คุณเพิ่งเริ่ม แบบคำว่า อนาคตเพิ่งเริ่มนะครับ นะตอนนี้เพิ่งหาตัวเองเจอเพิ่งเริ่มจะมีชื่อเสียงเพิ่งเริ่มจะมีคนรู้จัก เพิ่งเริ่มจะมีคนมาติดตามใน Facebook ใน IG เพิ่งเริ่มจะมีคนมาชมตอนนี้คนชมมันเยอะ แต่พอสักพักหนึ่งถ้าคุณเล่นไปแล้วคุณเล่นไม่ดีเนี่ยคำชมมันอาจเป็นคำด่า ถ้าคุณรับคำด่าได้อนาคตคุณก็ไปได้อีกถ้าคุณเอาคำด่าที่เขาด่าเนี่ยมาเก็บ เป็นแรงผลักดันให้ตัวเองเนี่ยมันก็ไปต่อได้แต่ถ้าคุณเอาคำด่าแล้วคุณรับไม่ได้เนี่ย คุณอาจจะไม่เดินทางในถนนเส้นนี้อีกก็ได้เดินฝั่งโน้นครับนะอย่างที่บอกโซเชียลมันมีทั้งดีและไม่ดีนะครับอย่าลืมอนาคตอย่าลืมความฝันที่เราฝันไว้จุดเริ่มต้นเนี่ยมันเริ่มแล้วมันดีแล้วเราต้องพัฒนาให้มันดีกว่าเดิม เป้าหมายเราคือชุดใหญ่ ตัวหลักของทีมชาติไทยเป้าหมายเราคือ11ตัวแรกของทีมชาติไทย วันนี้เรายังติดนะเราทำยังไงล่ะเราก็ต้องพัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเวลาต้องพัฒนาให้มากขึ้นเรารู้อยู่แล้วว่าเราศักยภาพสู้คนอื่นเขาไม่ได้เราต้องพัฒนาไม่ใช่ว่าพอเราสู้ไม่ได้เสร็จผมจะเห็นบ่อย พอเราสู้ไม่ได้เสร็จเราไปบอกโอ๊ยตำแหน่งนี้อ่ะกูสู้มันไม่ได้อีกแล้วโอ๊ยกูสู้มันไม่ได้หรอกแม่งไปคัดไปก็เท่านั้นไปซ้อมไปแม่งก็ไม่ติดโค้ชไม่ชอบมากเลยเราอย่ามองว่าใครไม่ชอบเรา เรามองตัวเราเองมากกว่า นะครับเราพัฒนาตัวเองดีหรือยังใครไม่ชอบเราไม่เป็นไรแต่เราทำทุกอย่างทุกวันให้มันสม่ำเสมอทำให้ทุกวันมันเป็น อัตโนมัติผมเชื่อว่าโอกาสของคนมันมีจะมากจะน้อยมันมีหมดถ้าเรายังนั่งอยู่เฉยๆเนี่ยเวลามันก็จะเหลือน้อยลงมาเรื่อยๆดังนั้นนะฮะอย่าชะล่าใจกับชื่อเสียงกับเงินทองที่เราได้อยู่ตอนนี้ อย่าลืมว่าคนเก่งในประเทศนี้มันมีเยอะ นักฟุตบอลมันเกิดขึ้นทุกวันนะครับถ้าคุณชะล่าใจเมื่อไหร่นะครับคนอื่นเขาแซงคุณคุณจะนั่งเสียดายเวลาทีหลังสิ่งที่ผมกลัวที่สุดก็คือ นะครับสิ่งที่ผมเจอมาหลายๆคนแล้วก็ได้เห็นหลายๆคนน้องๆหลายคนที่เขาก็รู้สึกว่า มันไปไม่สุด นะแล้วไปนั่งคุยเขาบอกว่าเขาเสียดาย เขาเสียดายผมก็เลยบอกว่า เป็นไงล่ะ วันนั้นทำไมไม่ทำและตอนเนี้ยเพื่อนไปติดทีมชาติแล้วแต่ทำไมเรามานั่งอยู่ตรงเนี้ย ถ้าวันนั้นคุณทำนะครับตอนนี้คุณติดทีมชาติชุดใหญ่แล้ว เนี่ยเพราะอะไรเพราะคุณชะล่าใจเพราะคุณคิดว่าคุณเก่งคุณคิดว่าคุณแน่ อย่างที่บอกฮะ เปรียบเทียบของเหมือนเจชนาธิป เจชนาธิปทำไมเขาถึงเป็นคนที่สุด ในวงการฟุตบอลนะครับสมัยก่อนเขาเด็กเขาเล็กเขาโดนดูถูกหยามๆว่าโน่นนี่ว่าตัวเล็กมึงเล่นทีมชาติไม่ได้มึงเล่นสโมสรใหญ่ไม่ได้หรอกสุดท้ายคำดูถูกแบบนี้เอาไปแรงผลักดันให้ตัวเองตอนนี้เขาเป็นหนึ่งของในนักเตะที่ดีที่สุดในเอเชียไปแล้ว นะฮะอย่างที่บอกนะครับถ้าคุณยังหาตัวเองยังหา แบบยังหาไอดอลตัวเองยังหาใครไม่ได้นะครับมองเจชนาธิปเป็นตัวอย่างพี่อุ้ม นะพี่มุ้ย พี่ตังนะครับหลายๆคนที่ไปเล่นต่างประเทศเนี่ย เล่นในประเทศไม่พอติดทีมชาติชุดใหญ่พอคุณต้องมาเล่นต่างประเทศอีกคุณต้องไปญี่ปุ่นอย่างเอกนิษฐ์อย่างสุพนัทอย่าง สุภโชคที่เขาทำอยู่ตอนนี้เนี่ยมองเขาเป็นแบบอย่างนะครับแล้วไปให้สุดสุดก่อนถึงเวลานั้นคุณค่อยกลับมาย้อนใช้ชีวิตของตัวเองในวัยเด็กก็ได้ถ้าคุณมีทุกอย่างแล้วแต่อยากฝากน้องทุกคนครับนะครับ มุ่งมั่นกับมันนะอนาคตคือชุดใหญ่ วันนี้ 7,000 พรุ่งนี้ต้อง 70,000 วันนี้ 70,000 พรุ่งนี้ต้อง 700,000 อนาคตต้อง7 ล้านนะครับมองตัวเองไว้นะครับฝากถึงน้องๆทุกคนครับ
โอ้ผมขอบคุณพี่โก้มากเลยครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวอาเซนครับเดี๋ยวเชิญมาเดี๋ยวผมตัดนัดไปทีหนึ่ง
ยินดีครับยินดี ขอโทษที่รอนะครับโทษที่รอแล้วก็วันที่17 ขอโทษด้วย
ไม่เป็นไรเลยครับ ไม่เป็นไรครับพี่โก้
ขอโทษด้วยขอโทษด้วย
ขอบคุณมากครับพี่โก้ยังไงสามารถออกได้เลยครับขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับครับ
ได้ครับได้ครับ บ๊ายบายครับขอบคุณครับขอบคุณครับ นะครับอย่าลืมอนาคตอย่าลืมความฝันที่เราฝันไว้จุดเริ่มต้นเนี่ยมันเริ่มแล้วมันดีแล้วเราต้องพัฒนาให้มันดีกว่าเดิม เป้าหมายเราคือชุดใหญ่
ไม่พลาดทุกเรื่องราวกีฬาอย่าลืมกดติดตาม Subscribe YouTube Thairath Sport ช่องกีฬาเพื่อคนรักกีฬาทุกคนครับ